สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
ฟังเพลินๆกับเอิญวัดใหญ่
ตอนนี้เรายังอยู่เมเจอร์อยู่ทำไมพี่
อยู่ที่เมเจอร์ ก็ต้องรอสัมภาษณ์ครับพระเอกของเรื่องนะครับ
เฮ้ย
พระเอกในเรื่องมือปืนนะครับพี่แหลมนะครับพี่แหลม 25 Hour ของเรานี่เองนะครับโอ้วันนี้พลิกบทบาทนะครับจากเด็กช่างมาเป็น
โอ้โห มาเป็นพระเอกหนัง
มือปืน
ไปคุยกับแกดีกว่าปะ สวัสดีครับพี่แหลมโอ้โห
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้ผม
ครับ
โอ้
กับพี่เอิญนั่งอยู่กับพระเอกหนังมือปืน
มือปืนนะครับโอ้โห
แต่ผมเนี่ยมาเจอพี่เล่นหนังอยู่สอง
ครับ
เรื่องก็คือเรื่องสี่คิงเป็นพี่บางกนกแล้วก็เรื่องนี้แต่ผมจำภาพพี่ได้แต่คือนักร้องเพลงอยู่กับ
มาเป็นมือปืน
ใช่
กีตาร์
ร้องเพลงครับชีวิตปกติ
อ๋อ
ร้องเพลงเล่นดนตรี
นี่คือปกติ
อยู่แต่ในผับในบาร์
แสดงว่าที่พี่ทำอยู่ในหนังนี่คือไม่ปกติ
อันนั้นไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ไกลมากเลยครับ
โอ้โห จากบางกนกนะติดตาผมยอมรับเลยพี่ในโฟกิงติดตามากเลย
ครับ
ในรับบทบาทเป็นพี่บางกนกแต่ตอนนี้พลิกมาเป็นมือปืนพี่
มือปืนนะครับ
ยากมันยากง่ายยังไงพี่
โอ้ยากขึ้นอีกครับ คุณพุทธเขาพาผมไปเข้ม ถ้าเป็นกาแฟนะพี่ บางเป็นคั่วกลางอันนี้คั่วเข้ม
โอ้โห
เคี่ยวขึ้นไปอีก พาเข้าไปลึกเลย
ถึงก็ต้องฝึกฝนเลยไหมพี่
ต้องฝึกครับ
ประมาณไหนพี่
ฝึกใช้ปืน
โอ้โห
โอ้โหผมก็ไม่เคยจับปืนจับไม้อะไรกับเขาด้วยโอ้โหจับโอ้โหไม้
เราจับแต่กีตาร์ จับไม้
ลองคิดภาพท่านผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมจับแต่กีตาร์จับไมค์
จับไม้
วันนี้จับปืนโอ้โหมันฉีกเลยอ่ะ
ฉีกไปไกลเลย ครั้งแรก พี่บางก่อน ไอ้ฉากไอ้ยิงทิกแท็กโทนั่นน่ะคุณบางสอนผมนะครับ สอนผมจับปืน
อ๋อพี่บางสอนเอง
แค่นั่นน่ะอันนั้นทีนี้
character นี้
ไอ้นี่เรื่องมือปืนต้องจริงจังแล้วทีนี้ไปจับแบบแหมไปจับเป็นทำเป็นเหมือนว่าจับผ่านๆไม่ได้นะเดี๋ยว
คือเมื่อไอ้ก่อนคือก่อนนี้เนี่ยจับแบบเด็กช่าง
มันต้องเกิดความชำนาญ
จับเด็กช่างไม่รู้ไม่ผิดเด็กช่างจับไปทีนี้มือปืนด้วยทั้งมืออาชีพ
อันนี้จับแบบ
เอามืออาชีพดิทีนี้ผมต้องไปเรียนเลยผมก็ต้องไปเรียนคุณพุทธเขาก็พาผมไปเรียนนี่นะฮะไปเรียนกับอาจารย์สอนยิงปืนใช่ก็ไปเรียนยิงปืนจริงกันโอ้โหปืนจริงแรงด้วยสิประเด็นโอ้โหยิงนี่โอ้โหตกใจเลยพี่โอ้โหตกใจดิ โหนี่มันแรงขนาดไหนคุณพุทธใช้ลูกกระสุนปลอมเรียนกันก็ไม่ได้ คุณพุทธอยาก
อ๋อนี่เรียนด้วยลูกกระสุนจริงโอ้โห
กระสุนจริงเลยใส่มา
จริงจังมาก
ที่คุณเห็นหนังมันขนาดนี้นี่คือเขาเรียนมาขนาดนี้เลยนะ
เรียนจริงด้วยแล้วไม่ยิงสองนัดสามนัดไม่ใช่สิมาเป็นแพ็คมาอย่างนี้เลยแล้วก็ยิงไอ้เนี่ยลูกซองอ่ะพี่ยิงตุ้ม
ปืนทั้งปืนสั้นและปืนยาว
ปืนสั้นและปืนยาวต้องถูกต้องการจับปืนอย่างถูกต้องถูกวิธี
โอ้โห
ล้วงเข้าไปทำยังไงมือไม่ให้เข้าโก่งกายเพราะอะไรเดี๋ยวเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่น ในการแสดง
กว่าจะได้บทบาทมือปืนโอ้โหแล้วเรื่องนี้พี่คิดว่า ยากไหมยากกว่าเดิมประมาณไหน
ยากกว่าเดิม
ในเรื่องแบบว่าซีนอารมณ์ความรู้สึก
โอ้อันนี้ยากกว่าเดิม ยากกว่าเดิมเพราะว่า โอ้โหการที่ เล่นเป็นเพชรเนี่ยเพชรเขามี ชะตาชีวิตที่มันอาภัพตั้งแต่เริ่มต้นเลย คือการที่เรียนรู้และเข้าใจ ก็ต้องยินดีที่จะไปกับเขาด้วยตั้งแต่การเรียนการแสดง ต้องไปรู้จักว่าจริงๆเขาเกิดมาเนี่ยเขามีใครบ้างในชีวิต พอลืมตาเข้ามาเป็นเพชรเท่านั้นนะไม่มีใครเลยครับแม่มองไม่เห็นเลยกูล่มครับผมไม่เห็นแม่เลยครับ
อืม
<laughs> พ่ออยู่ไหนโอ้โหผมเห็นลางๆครับ โอ้โหแล้วไปอยู่ในบ่อนอีกอะไรอีก มีชีวิตมีแค่ลุงต่อเป็นผู้มีพระคุณมีเพื่อนคนเดียวชื่อบอม
อืม อืม
มีเมียคนเดียว นี่คนเดียวแหละ
คนเดียว
โอ้คนเดียว
ยืนยันคนเดียว
คนเดียวคนเดียวคนเดียวคือทราย
โอเค
แล้วก็มีไอ้น้องอีกคนหนึ่งดึงมาช่วยชื่อไอ้สำลี
อืม
ชีวิตไอ้เพชรมีแค่นี้ นะครับแล้วก็เป็นทุกคนที่เขารัก
เออ
แบบฝากหัวใจไว้ได้ทีนี้มันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตาม เรื่องที่เกิดขึ้นวิถีชีวิตของเขาเข้าไปสู่โลกของมือปืนเต็มตัวเลยทีนี้ โอ้โหแล้วเป็นมือปืนร้อยศพด้วยอะไรด้วยของเขาด้วยทีนี้ยุ่งเลย
อืม
นะครับนั่นคือชะตาชีวิตเขา
ครับ
ผมเองเนี่ยก็ต้องเข้าไปรับน้ำหนักตรงนี้
อืม
อย่างนั้นครับ
แล้วพี่อินกับบทบาทนะพอเล่นหนังเรื่องนี้ไปรู้สึกตัวเองจะเป็นมือปืนแล้วไหม
โอ้โหผมเลยอยากจะเลิก แหม อยากจะกลับไปร้องเพลงเต็มๆแล้วที นี่ผมยังต้องคุยกับพวกคุณเป็นมือปืนอยู่เลยเนี่ย
คือหนังพวกนี้มันไม่ใช่มันต้องอินถ้าไม่อินมันก็จะถ่ายทอดออกมาได้ไม่สมจริงไงคือความสามารถของนักแสดงเนี่ยโอ้โห
มันยังอยู่ ไม่ โอ้พี่ จริง คือมันต้องไปตอนแรกผมก็คิดโอ้โหนี่ผมต้องเล่นเป็นมือปืนผมคุยกับแม่ผมนะแม่ พุทธิพงศ์อีกแล้วจะให้ผมเป็นมือปืน แม่ผมพูดเลยป่ะ เดี๋ยวมึงก็รู้เองอะว่ามึงจะต้องเล่นป่ะ
อืม
ผมก็คิดแล้วกูจะรู้เมื่อไหร่วะเนี่ย แต่สุดท้าย ก็รู้ก็ให้ก็เลย ยินดี
อืม
กระโดดเข้าไปเล่นเพราะว่าพออ่านบทภาพยนตร์แล้วก็สนุก
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่เฮ้ยไอ้ครั้งหนึ่งถ้าเราได้มาเล่นบทนี้มันก็ท้าทายดีนะในชีวิตของการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ผมเห็นจากที่เห็นพี่แหลมมาพี่เต็มที่ทุกอย่างนะ ผมเคยเห็นพี่แหลมเล่นดนตรีตอนนั้นเข้าไปเรือนจำด้วยกัน
ครับ
อืม
วัยหนุ่ม
โอ้โห
พี่เขาใส่ยับเลยนะ
คือเวลาหมดแล้วเนี่ยนักโทษก็ขออยู่ได้สองเพลงสามเพลงนี่ก็ให้ไม่เลิกเลย ให้ไม่เลิกเลยเวลาแม่งเลยไปแล้วอะ
คุกจะปิดแล้วพี่วันนั้น
คุกก็ปิดแล้วอะมันขอพี่ก็ให้มันขอพี่ก็ให้มันไม่ได้มันไปข้างนอก
โอ้ ไม่ใช่ข้างนอกข้างในอย่างเดียวพี่ข้างนอกปัจจุบันผมเล่นไปชั่วโมงครึ่งเกือบ2 ชั่วโมงทุกวันนี้ผม
เออโหใครขอให้หมด
พี่เขาเต็มที่จริงพี่เขาเต็มที่จริงสุดจริง
เออเต็มที่จริง
มันสนุกอะพี่มันสนุกอะเวลาแบบผมเล่นดนตรีแล้วผมสนุก
อืม
ไปมียิ่งคนดูสนุกเอาเราก็สนุกไปด้วยถึงไหนก็ถึงกันเป็นงั้นนะพี่
อืม แล้ววันนี้เล่นหนังสนุกเหมือนหนังเล่นดนตรี
แต่พี่เขาเล่นหนังเขาก็เต็มที่นะผมเคยไปร่วมแสดง
อืม
วันนั้นเขาเทคเดียวผ่านนะ
อืม
ฉากที่เขาฝึกซ้อมมาอย่างดีที่เห็นกันเนี่ยเทคเดียวผ่านทีเดียวผ่าน
แต่เขาแอบมานินทาพี่ลับหลังนะเขาบอกว่าพอไปเจอพี่แหลมปุ๊บยังไงนะ
ครับ
เอาเคยคุยมีโอกาสนั่งคุยกันตอนรอถ่ายหนังบอกพี่แหลมบอก
อ่า ยังไง
ดนตรีเนี่ย ชอบดนตรี ไม่ต้องรอ เล่นได้เลย หนังนี่พี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ คือมันต้องรอ คือไม่เป็นคนใจร้อนเนี่ย <laughs> คือถ้าดนตรีไม่ต้องรอ
เออ
เล่นเลยแต่ถ้าเล่นหนังนี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อืม
มันต้องรอ
เออ
รอเรื่อง
แล้วไปไหนก็ต้องมีกีตาร์ไปด้วยต่อจะเล่นหนังก็แล้วแต่คือ
อืม
ใช
ดนตรีมันก็อยู่ในชี่วิตเออ
อืม มันเหมือนเพื่อนอะพี่กีตาร์มันเหมือนเพื่อนอะมันไปง่ายกับเราใส่ท้ายรถแล้วก็ไปไหนก็ได้
อืม อืม
อืม
เหงาเหงาหน่อยก็เล่นกีตาร์เขี่ยๆไปสักแป๊บ
อืม อืม
อืม
หนึ่งก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว
อืมผมขายกีตาร์นะพี่
ผมติดตามพี่ข้างในโธ่ นี่เลย
ขายของเจอเลย
โอ้ นี่ผมอยากสัมผัสผมว่าผมอยากมีโอกาสสักตัวนะพี่นะ custom นะ
เดี๋ยวจัดให้เพราะตอนนี้ผมอ่ะไม่ทำกีตาร์ custom เนี่ยผมทำเฉพาะคนพิเศษเพราะว่าเวลาผมน้อยผมมีลูก2คน
อืม
โอ้โห
ผมเหลือคิวอยู่6ตัวที่เหลือ30กว่าตัวผมคืนหมดเลยเพราะมันทำไม่ได้
อ่า อ๋อคืนคิวไปเลยอ่ะไม่ไหวครับ
ใช่คือเราคือเป็นอย่างนี้พี่กีตาร์ทำเนี่ยมันต้องมีอารมณ์อ่ะพอโดนบังคับด้วยแบบเงินตา1เดือนต้องเสร็จเนี่ยกีตาร์เราไม่ดีเอ้ยมาเรื่องกีตาร์ได้ไงวะเนี่ย
อ๋อมัน เอาจริงๆนะเพราะว่างานกีตาร์เนี่ยผมว่าเป็นนวัตกรรมที่มัน
กลับมาเรื่องดนตรี ใช่
craft มากนะ
อืม
การทำเรื่องเสียงมันละเอียดอ่อนฮะ
อืม
มันตั้งแต่ไม้การโอ้โหมันเป็นหลักมิล
ใช่ฮะโอ้โหมันสเกลมันหลักมิลเลยฮะ
ในโอเอโอ
มีการบ่มเพาะมีการทากาวต้อง6ชั่วโมง
ละเอียดยิบเลยครับ
up มีกาวในห้องแล้วเปิดแอร์กีตาร์ผมทำในห้องแอร์
ถูกต้อง มา ครับ
กลางคืนโอ้โหไม่มีโอ้ย
โอ้ detail เยอะไม้ชนิดไหน
ใช่ฮะ
เมเปิล rosewood
ถูกต้องนะบาซิลงบาซิลอย่างพี่แหลมต้อง Brazilian แล้วนี่กษัตริย์ของไม้
ดูพี่แหลมก็เก่งกีตาร์
Brazilian
รู้เรื่องไหมเนี่ย
ครับผม ไม่รู้เรื่องเลยครับผมเล่นแต่ตีชิงผมตีชิงผมมันตีเพี้ยนอยู่เลยผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
ไม่แล้วพี่แหลมเขาอยู่กับกีตาร์เราคนกีตาร์เราก็จะรู้เราอาจจะเล่นไม่เป็นแต่เรารู้ว่าแบบคนที่ชอบกีตาร์มันเป็นยังไง
ครับ คนดนตรี คนดนตรีแล้วมีพี่นอกจากภาพยนตร์เรื่องล่าสุดมีผลงานอะไรพี่เพลง
ผมเหรอผมก็ ในภาพยนตร์ก็คือการแสดงแล้วก็มีเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย
อีกแล้ว
นะครับ อีกครั้งหนึ่งที่ได้ทำเพลงประกอบภาพยนตร์มีด้วยกัน3เพลงมีเพลงสุนัขของนายนะครับเพลงหนีคดีแล้วก็เพลงในดวงดาวสีน้ำเงินอันนี้อยากให้รับฟังกัน
ได้
นะครับ
แฟนๆพี่แหลมครับรับชมรับฟังได้กับเพลงประกอบภาพยนตร์
สุดท้ายอยากให้พี่แหลมเนี่ยเชิญชวนเลยหนังมันมากครับผมบอกเลยหนังมันมากทุ่มเทขนาดไหน
ทุ่มเทขนาดไหนพี่เขาทุ่มเทผมเห็นอยู่อะ
ครับแน่นอนว่าผมเนี่ย ใช้เวลาในช่วงถ่ายทำแบบเต็มที่เลยก็คือดีไซน์ชีวิตวางแผนชีวิตว่าการเล่น ภาพยนตร์เรื่องนี้ผมจะอุทิศเวลาให้เพราะอยากให้มันออกมาเต็มที่ไม่อยากที่จะเอาเวลาอื่นๆเนี่ยมาดึงความสนใจไป ก็ใช้เวลาอยู่กับหนังเรื่องนี้ มาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับยังเขาเรียก ตั้งใจกันอย่างมากนักแสดงทุกคนเล่นกันอย่างตั้งใจฟ้าเนี่ยคุณไม่เคยเห็นขี้มูกเขาคุณจะได้เห็นเขาร้องไห้ขี้มูก
เออ
อ๋อ
ไหลเลยอะ
เออเออ
โอ้โหคือตั้งใจมาก
จริงๆ
ใช่
โอ้โหเขาเล่นถึงนั้นผมว่าฟ้าเต็มที่ว่ะสุดยอดเลยว่ะ
อืม
เพราะว่าหนังเรื่องนี้ ผมคิดอย่างนี้กันว่า ด้วยความที่ว่าท่าทีของหนังของพุทธิพงษ์เนี่ยเป็นหนังแบบ realistic ก็คือหนังอิงความเป็นจริง
อืม
เมื่อไหร่ที่คุณเล่นแล้วมันหลอกๆมันฟ้อง
อืม
เพราะฉะนั้นต้องกล้าที่จะไปเยือนความเป็นจริงในหัวใจของตัวแสดงครับ
พี่แหลม
ครับ
เพลงที่พี่แต่งให้กับหนังเรื่องนี้ที่พี่อยากจะร้องออกมาเนี่ย
เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้
พี่จะร้องเพลงไหน
ที่ผมจะหยิบขึ้นมาร้องในรายการนะ ชื่อเพลงว่าในดวงดาวสีน้ำเงิน
อืม
ใช่ ผมจะบอกอย่างนี้ว่าเป็นเพลงที่ผมรักมาก
อืม
นะฮะที่เกิดขึ้นมา ในโลกความจริงฉันไม่มีใคร โลกสดใสฉันมีปัญหา มีแต่เธอที่คอยมองมา ในแววตาของความจริงใจ ตื่นจากฝันฉันพบความจริง โลกความจริงฉันยังอ่อนไหว หล่นจากดาวลงมาแสนไกล เธอ ที่ฉันมี ในดวงดาวสีน้ำเงิน จึงมีเธอที่เดินด้วย ในดวงดาวสีน้ำเงิน จึงมีเธอที่คอยช่วย เธอ ที่ฉันมี ในหมู่ดาวลอยเร่มายา กี่ดาราของความสับสน สิ่งสุดท้ายขอใครสักคน เธอ เท่านั้นพอ ในดวงดาวสีน้ำเงิน จึงมีเธอที่เดินด้วย ในดวงดาวสีน้ำเงิน จึงมีเธอที่คอยช่วย เธอ ที่ฉันมี
โอ้โห
ขอบคุณครับ
โอเค ฝากไปดูกันนะฮะแล้วก็อาจจะเจอพี่เอิญปุ๊บปุ๊บมา วันนี้ผมกับพี่เอิญแบบขอบคุณพี่แหลมมากๆเลยครับ
โค้ช
อืม
ยินดีมากๆนะครับยินดีมากๆครับเป็นเกียรติเช่นกันครับ
โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งพี่เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม